สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Professional by TPQI นะครับ วันนี้ EP นี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของทักษะการทำงานของคนรุ่นใหม่ ในตลาดแรงงานในอนาคตนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยครับอยากจะพัฒนาตัวเองเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าโลกที่มันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้นะครับ บางทีเราเพิ่งจะเรียนรู้เครื่องมือนี้ใช่ไหมครับ ปีนี้ปีหน้าเครื่องมือมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ยิ่งมี AI เข้ามามีระบบ automation ต่างๆ เข้ามาเนี่ยคนทำงานแบบพวกเราเนี่ยต้องพัฒนาตัวเองกันอยู่ตลอดเวลา วันนี้นะครับเราจะมีผู้เชี่ยวชาญนะมาพูดคุยกับเรานะ เกี่ยวกับเรื่องการตลาดแรงงาน แล้วก็เขาทำ Academy ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโลกดิจิตอลด้วยนะครับ เป็นใครไปไม่ได้นั่งอยู่ข้างๆผมนี่เองนะครับขออนุญาตเรียกคุณตั้งปวินเจริญรุ่งศิรินะครับ สวัสดีครับแหมนะฮะ
สวัสดีครับ ยินดีรู้จักครับ
คุณตั้งครับแนะนำตัวคร่าวๆนิดนึงได้ไหมครับเผื่อว่าแฟนรายการเพิ่งจะเคยเจอคุณตั้งแต่ว่าผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาคุณตั้งกันอยู่แล้วฮะ
โอเคครับก็สวัสดีนะครับ ผมตั้งปวินนะครับจาก PSO ครับ ก็จะมีเรื่องของ Academy ที่เกี่ยวกับเรื่องออนไลน์นะครับ แล้วก็เป็นเอเจนซี่ครับทำพวก production เกี่ยวกับเรื่อง media นี่ก็จะเป็นของทางช่องเดอะตั้งหลักครับ
นะครับคุณตั้งครับตอนนี้ผมอยากให้เรามาคุยกันภาพรวมก่อน ว่าตลาดแรงงานตอนนี้เองเทรนด์การทำงานในปัจจุบันเองเนี่ยนะครับ
อืม
มันเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างครับ
จริงๆมันเปลี่ยนไปเยอะเนาะเอาตั้งแต่เรื่องวิธีทำงานเนี่ยของเรามันก็จะเริ่มตั้งแต่ work from home คือโควิดนี้มันเป็นตัวเร่ง
ตั้งแต่ อ๋อ
หลายๆอย่างทำให้พฤติกรรมเราอ่ะมันเปลี่ยนไป
ครับ
สมัยก่อนเราบอกว่าเราต้องขับรถไปสักชั่วโมงหนึ่งเพื่อไปประชุม
ใช่
หรือไปออฟฟิศ
ครับ
อันนี้เราบอกว่าเปล่ารถติดคุยบนรถเลยหรือว่าไม่ต้องออกจากบ้านเลยคุยบนบ้านได้เลย
อ่า ครับ
ใช่ไหมครับซึ่งพอหลังจากโควิดผ่านมาเราบอกว่าเอ้ยมันก็เปิดมาเป็นปกติแล้วเราก็จะเห็นว่าการทำงานมันไม่ใช่ work from home แล้ว
อืม
แต่ก็ไม่เข้าออฟฟิศละไฮบริด
อ่า
รวมกันซึ่งในความเป็นจริงมันให้เรียกว่าประสิทธิภาพที่ดีกว่านะ
ในการทำงานไฮบริดเหรอครับ
ใช่ เพราะว่าถามว่าแล้วถ้าเกิดให้คนขับรถมาทำงานเงี้ยคิดดูรถติดขับรถข้ามเมืองฝั่งธนมากรุงเทพข้ามฝั่งขับรถวันหนึ่ง2
อ่า ครับ
ชั่วโมง3 ชั่วโมงต่อคน
อืม
เอาเวลาตรงนั้นนั่งทำงานดีกว่า อ๋อแล้วการขับรถจริงๆมันเหนื่อยใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ครับ
คือนอกจากพฤติกรรมการเปลี่ยนพฤติกรรมการทำงานที่มันเปลี่ยนการใช้ชีวิตมันเปลี่ยนเนี่ยเครื่องมือ
อืม
อย่างที่เมื่อกี้บอลบอกว่าเฮ้ยมันมี AI เข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นวิธีทำงานเนี่ยเราก็จะบอกว่าบางคนบอกเฮ้ยอย่างนี้ AI มาแย่งงานเราหรือเปล่า
นี่ก็เถียงกันนะ AI แย่งงานไหมแล้วงานนั้นเรา
ใช่
AI ก็ทำไม่ได้แต่ผมก็เห็นหลายอันมันก็ทำแทนเราได้เยอะพอสมควร
คือมันเรียกว่าครึ่งครึ่งแล้วกันเนาะ
ครึ่งครึ่ง
คือแน่นอนมันคงต้องมีสายงานที่ถูก AI มาทดแทนอยู่แล้วล่ะ
ครับ
เช่นเราบอกว่าเดี๋ยวอนาคตเรามีรถขับเองได้เอาอย่างนี้คนขับรถอะไรก็คงโดนทดแทนสิใช่ไหมแน่นอนมันก็จะมีสายงานที่ต้องโดนผลกระทบอะชัวร์
อืม ครับ
เหมือนตอนสมัยที่เราบอกว่าโลกเราเนี่ยมันเป็นยุคแบบ เพิ่งเข้าสู่ยุคเครื่องจักรยุคอุตสาหกรรม
อืม
คนงานแต่ก่อนทำงานแบบใช้แรงงาน
ครับ
กลายมาเป็นคนงานที่ต้องกดปุ่มเครื่องจักรเป็น
อืม
โลกมันก็เปลี่ยนยุคมา
ครับ
ยุคนี้ก็บอกว่าเฮ้ยอย่างคนที่บอกว่าอาศัยคอนเทนต์อย่างพี่ทำคอนเทนต์ทำอะไรทุกวันเนี่ย
ครับ
บอกว่าแต่ก่อนคอนเทนต์นี่ต้องใช้โปรแกรมเก่งละ
อืม
Photoshop เนี่ยโอ้โห แต่ต่อวิดีโอเนี่ยปุ่มเยอะไปหมดเลยนะ
ใช่
เอา AI มาช่วยก็ support ได้เยอะ
อืม
บาง feature บางฟังก์ชันเนี่ยเราเอา AI มาช่วย คิดงานบางช่วงเราเอา AI มาช่วย มันทำให้ตัดการทำงานไปได้เยอะ
แล้วถ้าพูดขนาดนี้แล้วโลกเราเคลื่อนเข้าสู่ยุคดิจิตอลที่เรียกว่าแทบจะเต็มตัวแล้วคำถามก็คือว่าแล้วทักษะของตลาดแรงงานในยุคปัจจุบันเนี่ย
อืม
ที่ควรจะมีเพื่อที่จะได้เขาเรียกอะไรครับเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองหรือว่าจำเป็นในตลาด
โอเค อืม
ที่คุณตั้งมองยังไงบ้างครับ
โอเค อย่างแรกเลยเนี่ยเอาเรื่องทั่วไปก่อน
อืม
เรื่องทั่วไปเนี่ยมันคงจะต้องมีเรื่องอย่างแรกเลยคือเรื่อง cloud ต้องใช้เป็นเนาะ
คราว
cloud ซึ่งแต่ก่อนเราบอกว่ารับสมัครพนักงานต้องใช้ Microsoft Office เป็น
อือหือ
เดี๋ยวนี้บอกว่าต้องใช้พวก Google Cloud เป็น
ครับ
Google Sheet Google Slide อะไรต้องใช้เป็นมาทำงานง่ายกว่าใช่ไหมครับ
อืม
ถัดมาก็ต้องมีเรื่อง
เป็น hard skill ที่จำเป็นต้องมีเลยในสายอาชีพทุกอาชีพเลย
ควรจะมีเลยเพราะว่าเป็น basic ของการทำงานออฟฟิศ
ครับ
ใช่ไหมครับ ถัดมาก็คงจะเป็นเรื่องของ Cyber Security
อืม
อันนี้จำเป็นมาก เพราะว่าถ้าเกิดเราทำงานในออฟฟิศอะมันมีข้อมูล sensitive เยอะ แล้วถ้าเกิดพนักงานบอกว่า 2FA ยังไม่รู้จักเงี้ย
อืม
ล็อกสองชั้นไม่ทำแล้วเราให้เขามาเป็นแอดมินเพจเรา แอดมินช่องเราปุ๊บกลายเป็นเพจเราโดนคนอื่นยึดไปเลย อันนี้เป็นปัญหาที่เจอกันเยอะมาก
ป้า ผมเพิ่งโดนไปเลยครับ
ใช่ เพราะว่าจริงๆไอ้ 2FA เนี่ยช่วยได้เยอะมากอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคนที่เขาทำเป็นเขาไป
อืม
2FA กับอีเมลเขาอีก
อืม
เขาล็อกกับมือถืออีก ใช้ QR อีก ใช้พวก Authenticator อีก
ครับ
โอ้มันล็อกได้หลายชั้นมาก ทีนี้เอาเรื่องที่ควรต้องมีแล้วกันที่มันจะช่วยให้เพิ่มมูลค่าของคุณ
ครับ อืม
นั่นคือการใช้ AI ทีนี้ถ้าบอกว่าเฮ้ยใช้ AI นี่คืออะไรบอกว่านั่งคุย AI เป็นคุยกับมันแล้วมันตอบมานี่ใช้เป็นเปล่าไม่ใช่
อืม
บอกว่าคุยกับมันแล้วมันให้ผลลัพธ์ออกมาอย่างที่เราต้องการ อันนี้ถือว่าเก่งระดับหนึ่ง
อืม ครับ
คือคนที่เคยใช้ AI แรก ๆ จะรู้สึกว่าทำไมมันคุยไม่รู้เรื่อง
อืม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 
เพราะ AI เขามีวิธีในการใช้ prompt
อ๋อเราต้องเข้าใจ logic ของการใช้ prompt กับเขาด้วยหรือเปล่าฮะ
ใช่มันจะมี
อ่า
logic ของมันอยู่ว่าเวลาคุณสั่ง AI มันต้องมี element อะไรบ้าง
อืม
คุณเป็นใคร AI ตอนนี้คุณเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายนะ
ครับ
คุณเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะ แล้วเรามีต้องการอะไร เราจะให้เขาตอบยังไง มี format แล้วก็ต้องมีตัวอย่างให้เขา มันจะมี element และวิธีเรียบเรียง
อื
prompt ของเขาอยู่
ม
อันนี้คือวิธีใช้ prompt แบบพื้นฐาน ซึ่งโจทย์ใหญ่สุดก็คือการที่จะเอาเครื่องมือเหล่านี้ ติดตามแล้วเอามา apply ใช้ได้
ครับ
AI มันมีปัญหาตรงที่ว่ามันเป็นเครื่องมือแต่ยังไงก็ต้องให้มนุษย์ใช้
ครับ อืม
มันไม่สามารถอยู่ๆพิมพ์ตอบออกมาเองได้นะว่าเอาฉันไปใช้อย่างนี้สิ เอาฉันไปใช้อย่างตรงนั้นสิ แล้วเปลี่ยนเป็นตัวเงินได้ มันยังไม่ถึงขนาดนั้น
ครับ
อนาคตอาจจะได้สัก10-20 ปี แต่ณตอนนี้ไม่ใช่
อืม
มันต้องให้มนุษย์เป็นคนไกด์มันก่อน
อืม
แล้วคนที่ apply มันได้เนี่ยเอามาใช้บอกว่าเนี่ยพี่ครับเอาตรงนี้ เนื้องานตรงเนี้ยพี่เอา ChatGPT ใช้นะ เนื้องานตรงเนี้ยพี่ใช้ Midjourney นะ เนื้องานตรงนี้ใช้นู่นใช้นี่นะ
อืม
โอ้ยมัน คนที่พูดอย่างนี้ได้เนี่ยมูลค่าสูงทันที เพราะคุณคือคน
อ๋ออื
initiate เทคโนโลยี initiate แบบ
ม
อะไรใหม่ๆ เข้ามาในองค์กร
ผมเลยอยากให้คุณตั้งช่วยแนะนำเพื่อนๆทางรายการด้วยว่าแล้วตัว EWE Platform เนี่ยตัว e-workforce Ecosystem Platform จะเข้ามาช่วยอะไรกับทั้งในฝั่งของ แรงงานเองที่อยากจะ up skill re skill ตัวเองแล้วก็ผู้ประกอบการครับ
โอเค จริงๆไอ้แพลตฟอร์มเนี้ยพี่ค่อนข้างประทับใจนะ เพราะว่า
ครับ
ชอบมันมีเหมือนกับเป็น flow step อะหนึ่งสองสามสี่
อืม ครับ
ว่าคุณต้องทำอะไรบ้าง คืออย่างแรกเลยอะไอ้มันจะต่อจากเมื่อกี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกัน เพราะว่าตอนที่ลองเข้าไปดูเนี่ยมันมีตัวที่แนะแนวให้ว่า เฮ้ย คุณมีแบบทดสอบได้นะ ว่าตัวคุณอะ ถนัดอะไร ซึ่งของพวกนี้โดยปกติแล้วอะพี่เคยไปทำแบบทดสอบอะเขาคิดหลายหมื่นนะ
อื
ว่าเราอะ matching กับงานประเภทไหน
ม
พี่ก็เฮ้ยแล้วทำไมอันนี้มา
อืม
ให้อย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
เออใช้ได้เลยเหรออ๋อก็ดีสิใช่ไหม
อืมอืม
เสร็จแล้วเราจะสามารถเข้าไปสร้าง portfolio ได้
อ่า
คือ portfolio เนี่ยครับ พี่คิดว่ามันต่างกับเรซูเม่
ครับ
เรซูเม่เนี่ยเดี๋ยวนี้เข้า Google ดาวน์โหลดแบบฟอร์มมาเขียนอะไรก็ได้ตามใจ
ครับ
คืออย่างเวลาเราเจอเด็ก สมัครงานมา เอาจริงไม่อยากให้เสียเวลานะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
เพราะว่าเขียนมาปุ๊บอ่ะคุณคิด overclaim มา พอสัมภาษณ์ปุ๊บอ่ะมันเสียเวลาคุณเดินทางมา
อืม
เราก็สงสารน้องนะ
อ่า
บางคนอยากได้งาน
ครับ
แต่ว่าขับรถมาเดินทางมา 2 ชั่วโมงมานั่งรอชั่วโมงนึงเงี้ย
อืมอืม
เออแล้วคุยกัน 15 นาทีแบบไม่ตรง โอ้โหแบบ
มันน่าเสียดายมันน่าเสียดายทั้งคู่
เห็นใจเขา เวลาเห็นสีหน้าคนที่เขาเดินออกจากห้องไปเฮ้ยเราไม่ได้รู้สึกดีนะ ที่ต้องปฏิเสธคนอ่ะ
ครับ อืม
ทีนี้ portfolio เนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาอยู่ดี
ครับ
เพราะ portfolio เนี่ยสมมุติเราบอกว่ารับพนักงานทำ วิดีโอ content
อ่าครับ
มาสัมภาษณ์กัน เขากาง port ให้ดูงานเขาสวยทุกชิ้นเลย แต่วิดีโอรายการสมมติวิดีโอรายการหนึ่งเนี่ยสมมติคนดูรายการเราอยู่เนี่ย มันใช้กี่คนทำอ่ะ
อืมแค่ตรงนี้ที่อยู่เราก็หลายคนแล้วไม่ใช่แค่เราสองคนที่อยู่หน้ากล้องแล้ว
ใช่ตั้งแต่คนเตรียมงานเตรียมสคริปต์เตรียมโอ้โหโปรดิวเซอร์อะไรใช้คน
ครับ
5 คน 10 คนถูกไหม
ครับ
ซึ่ง portfolio ที่เขายกมาเขาบอกเนี่ยเขาทำ
อ๋ออ่าอ่าโอเคครับ
แล้วทำอะไร ทำส่วนไหน
อืมอืมอืม
พอถามลึกๆก็จะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งเสมอใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
ครับ
portfolio ก็คือดีกว่าเรซูเม่
ครับ
แต่ถามว่าเชื่อได้ไหมยังไม่ 100%
ครับ ครับ
ทีนี้ portfolio แบบไหนที่ผมอยากได้ portfolio ที่ผมอยากได้คือ portfolio ที่มันมีมาตรฐานรองรับ
อืม
คือถ้าเกิดบอกว่าคุณใส่มาว่าคุณมี skill ด้านนี้นะ
อ่า สมมติด้าน Video editor อ่ะสมมติ
เอาระดับไหนล่ะ
เลเวลไหนอีกใช่ไหมครับ
เลเวลไหนล่ะ
อืม
เพราะจะบอกว่าทุกคนที่แบบระดับปรมาจารย์กับระดับ คนเพิ่งเริ่มทำจะบอกว่าระดับเดียวก็ไม่ใช่อ่ะมันต้องมีหลายระดับ
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้ส่วนหนึ่งนะส่วนที่สองคือบอกว่าคุณเขียนมาว่าคุณถนัดเรื่องนี้
อืม
คุณผ่าน training อะไรมาหรือเปล่า
อ่า
คุณมีมาตรฐานอะไรรองรับหรือเปล่า
ครับ
ที่ผ่านมาเราก็จะใช้บอกว่าเรียนจบอะไรมา
อืม
ใช่ไหมบอกว่าเรียนจบนิเทศมา
ครับ
มหาลัยนี้มา
ครับ
เราก็โอเคมันก็เชื่อได้ระดับหนึ่งแต่สิ่งที่ขาดคืออะไรเด็กเรียนจบที่นี่มาก็คือเขาเรียนจบมา เขาไม่ได้จบการทำงานมา
อ่าคนละอย่างกัน
เราก็เลยต้องมาถามต่ออีกว่าแล้วประสบการณ์ทำงานล่ะ
อืม
อ้าวคนละเรื่องแล้วก็คือสรุปว่าใบปริญญาช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะตอบคำถามได้ทั้งหมด
อืม ครับ อืม
อันเนี้ยมันเลยเป็น pain ที่เกิดขึ้นอยู่เสมอเลยว่าเวลาที่เรารับคนมาของทุกบริษัทที่จะเจอเนี่ยก็คือต้องมาลองทำงานกันเลยต้องมีช่วงโปรไง
อืมอืมอืม
และช่วงโปรมันก็เสียเวลากันทั้งคู่อ่ะ
อืม
ใช่ไหมถ้าโชคดีถูกหวยก็ดีไป
ครับ
แล้วถ้าไม่ได้อ่ะเริ่มใหม่หาคนใหม่
อืม
ไปไล่หาใบสมัครใหม่อีก
อืมอืม
แล้วการรอคนมาสมัครรอคนอะไรมาเสียเวลานะ
ครับ
แล้วสิ่งที่เราอยากได้คือเราอยากเป็นคนไปหาคนเองบ้างอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องของ e-portfolio ตอบคำถาม
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้อยากรอว่ารับสมัครอ่ะคือเวลาเราจะหาคนหมายถึงเราต้องใช้แล้วนะ
อืม
หรืออย่างน้อยอีก1เดือนหรือ quarter หน้าเราต้องใช้แล้วอ่ะแล้วถ้าเกิด1เดือนข้างหน้าคนสมัครมายังไม่ตรงสเปค
ครับ
ยังไม่นับเรื่องที่ว่าสมัครมาด้วยเรซูเม่เขียนเอง คงยังไม่ตรงสเปคทำยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งเราทำคือเราอยากให้ HR เราอ่ะ
ครับ
ออกไปหาเองบ้าง
อื
ออกไปหาในที่ที่ที่เขาสามารถ
ม
search ได้แบบเชื่อถือได้
อืม
ตัว e-portfolio ก็เลยตอบคำถามเพราะว่าเข้าไปดูปุ๊บรู้เลยว่าคนนี้บอก train นี่มา
ครับ
มีรองรับนะแปลว่าเขาผ่านการ
อืม
train ผ่านการสอบมาแล้วเฉพาะทางไม่ใช่แค่บอกว่าจบนิเทศหรือจบอะไรมาจบบัญชีจบอะไรมาไม่ใช่
อืม
เรียนเรื่องนี้มาโดยเฉพาะเป็นงานเฉพาะด้านตรง
ครับ
มีผลงานอะไรมาโชว์มีอะไรมาให้ดูตรงตรงตรงแค่ไหนเราเรียกได้เลย
อืม อืมที่สำคัญผ่านสถาบันที่เชื่อถือได้ด้วย
อันนี้สำคัญ ใช่ ตรงนี้แหละคืออย่างน้อยให้มันมีอะไรรองรับหน่อย
อืม
เราจะรู้สึกว่าเวลาเราไปเลือกคนมาอย่างน้อยมันจะได้ลดความเสี่ยงลง
เพื่อนๆคนไหนฟังแล้วยังไม่ทำ e-portfolio ก็ต้องทำนะครับใน EWE เราก็มีแพลตฟอร์มให้ทำได้เรียบร้อยเลยเรียนตัวไหนมาเรียนอันไหนในระบบของเราเสร็จสามารถอัพขึ้นไปเป็นทักษะหรือว่าไปเป็นตัวที่พี่ตั้งคุณตั้งบอกได้เลยว่าเราได้อยู่ในเลเวลไหนเรียนเรื่องอะไรผ่านมาเยอะแยะเลยนะครับใน EWE Platform อะครับคุณตั้งนอกจากจะมี e-portfolio แล้วสำหรับให้กับสมาชิกที่เข้าไป ใช้ในแพลตฟอร์มตัวนี้หลักสูตรต่างๆที่เข้ามาเรียนรู้เนี่ยผมทราบมาว่ามีเป็นพันอาชีพแล้วนะฮะแล้วก็ มีการเรียนการสอนที่เชื่อถือได้ด้วย อยากให้คุณตั้งอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงครับ
โอเค คือพี่คิดว่าตอนนี้มันเป็นยุคของความสามารถเฉพาะทาง
ครับ
ใช่ไหมอย่างเช่นถามว่ามหาลัยเนี่ย
อืม
สอนมีหลักสูตรมีอะไรก็จริงแหละ แต่ถามว่าเด็กที่จบมามีคนเรียนเรื่องการยิง ad มาหรือเปล่า
เออ
มีคนเรียนเรื่องอะไรที่มันตรงกับงานที่ต้องใช้จริงๆไหม
อืม
หลักสูตรยูทูบเบอร์มีหรือยังไม่รู้นะอาจจะมีแล้วก็ได้
ครับ
คืออะไรที่มันต้องใช้อ่ะ
ครับ
พี่อยากได้โปรดิวเซอร์พี่อยากได้โปรดิวเซอร์ของคนที่มาทำช่อง YouTube
ครับ
มันมีเฉพาะหรือเปล่าหรือว่ามันมีแต่นิเทศ
อืม อืม
คือพอเป็นอาชีพเฉพาะทางอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่หาไม่ได้อะ
อืม
พอหาไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ว่าคนคนนั้นต้องมาฝึกเอง
อืม
พอมาฝึกเองปุ๊บแล้วเขาไปฝึกที่ไหนล่ะ
ครับ
แล้วพอไปฝึกปุ๊บเราจะเชื่อได้ไงว่าเขาฝึกมาเก่ง
<laughs> ใช่ อันนี้สำคัญ
อย่างสมมุติเราบอกยิง ad
ครับ
ยิง ad เนี่ย SME หรือผู้ประกอบการเนี่ยอยากได้หมด
อืม
คนยิง ad เก่งๆเพราะมันเกี่ยวกับเม็ดเงินทันทียิงเก่งยิงได้เสียเงินน้อยได้ผลลัพธ์เยอะ
ใช่ครับ มันคือการลดต้นทุนด้วยนะครับ
ลดต้นทุนได้กำไรสูงขึ้น
ครับ
ถูกไหมคนก็อยากได้คนนี้เก่งๆแล้วจะไปเอาที่ไหนอ่ะ
อืม อืม
ไม่เห็นพี่ยังไม่เคยได้ยินเลยว่าเด็กจบคณะนี้มหาลัยนี้มายิง ad เก่ง
อืม
ไม่มี
อืม
งั้นเราก็ต้องไปหาเอาเองข้างนอก
ครับ
หาเอาเองข้างนอกก็บอกว่าเขาบอกว่าเขาไปเรียนอาจารย์ A มาอาจารย์ B มาอาจารย์ C มา
อาจารย์เยอะด้วยตอนเนี้ย <laughs> อาจารย์เยอะเลย
โอ้โหอาจารย์ยิง ad นี่ทั่วบ้านทั่วเมืองเราก็จะบอกว่าอ้าวแล้วรู้ได้ไง
ครับ
อาจารย์เก่ง
อืม
แต่รู้ได้ไงว่าเด็กที่ไปเรียนมาเก่งเพราะฉะนั้นมันควรจะมีอะไรที่มีการสอบ
อื ม ครับ
มีการ test
อืม
และมีใบ cert
อืม
ซึ่งตรงนี้อันนี้มีคำตอบ
ซึ่งที่คุณตั้งพูดมาทั้งหมดอยู่ในแพลตฟอร์มตัวนี้ทั้งหมดเลย
ก็เลยคิดว่าอันนี้เป็นฟังก์ชันที่ดีมาก
ครับ
ไม่ใช่ว่าแค่แบบอยู่ๆใครก็ไม่รู้กระโดดเข้ามาเรียนเรียนเสร็จปุ๊บคุณได้ติดป้ายแล้วว่าคุณเรียนจบ
ครับ
อันนั้นเปิดวิดีโอทิ้งก็ได้
อืม
นั่งเล่นโทรศัพท์อ้าวนี้ก็เรียนจบสิแต่นี้คือมีการ
ครับ อืม
test
อืม
นั่นหมายถึงทำให้เราเชื่อได้ว่า
มี e-training อะไรครบหมดเลย
เขาเรียน e-training เดี๋ยวนี้เรียน e-training ได้อยู่แล้วจากไหนก็ได้ดีสิเปิดโอกาสซึ่งพอเรียนจบปุ๊บเขามาถึงเขามีการสอบ
ครับ ครับ
แปลว่าเรียนมาแล้วรู้เรื่องนะ
ครับ
ได้มาตรฐานมาสถาบันไหนไหนไหนเรารู้สึกเราเชื่อสถาบันนี้
ครับ
เขาสอบได้คะแนนนี้ดีเราเลือก
แล้วถ้าอย่างผมไม่มีสมมติผมไม่มีวุฒิแต่ผมอยากจะเริ่มที่จะเข้าไปเรียนเพื่อเอาวุฒิไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ตัวแพลตฟอร์มนี้สามารถทำได้ไหมครับ
คือพี่ชอบตรงนี้อีกเหมือนกันเพราะว่าเรื่องของการที่ไม่มีวุฒิ
อืม
ก็สามารถมาเรียนได้
อืม
คือจริงๆเรื่องวุฒิเนี่ยบางครั้งเนี่ยเข้าใจนะว่าบริษัทก็จะเจอ pain เหมือนที่เล่าไปเมื่อกี้เนาะ
ครับ
ก็คือเขาไม่รู้จะเลือกจากอะไรอะเรซูเม่ก็เชื่อไม่ได้พอร์ตก็เชื่อได้นิดเดียว
อืม อืม
สุดท้ายก็เลยต้องดูว่าเขาจบที่ไหนมาเพราะอย่างน้อยมันก็ช่วยให้เขาสแกนได้ระดับหนึ่ง
อืม ครับ
แต่ถามว่าบางครั้งอาชีพเฉพาะทางยิ่งยุคนี้มันเป็นยุคของ skill เฉพาะด้านเนี่ย
อืม
มันเลยทำให้เขาต้องดูว่าเฮ้ยแล้วอย่างนี้จะเอาเลือกยังไงล่ะ
อืม
พอเลือกจากมหาลัยไม่ได้เขาก็เลยต้องมาดูถึงจุดนี้แหละ มาถึงตรงนี้เราก็จะมาคุยกันว่า ถ้าเกิด ใครๆก็เรียนได้ปุ๊บแล้วเขามี skill ที่ถูกต้องเขาอาจจะไม่มีวุฒิก็ได้นะ
อืม
แต่เขาเก่งในเรื่องที่เราต้องการ
ครับ อืม
บริษัทอาจจะเจอเพชรโดยที่ใช้วิธีคัดเลือกในแบบใหม่
อืมซึ่งผมทราบมาด้วยนะครับคุณตั้งว่า ทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเองเนี่ยนอกจากไม่มีวุฒินะเข้ามาเรียนแล้วสามารถได้ใบ certificate แล้วเนี่ยในอนาคตยังสามารถจะทำให้เป็นเครดิตเพื่อไปเทียบวุฒิเป็นปริญญาตรีปริญญาโทได้ในอนาคตด้วย
อันนี้พี่เพิ่งได้ยินเหมือนกันอันนี้เป็นการเปิดโอกาสที่ดีมากนะเพราะว่าคือจริงๆการศึกษามันก็ต้องใช้ทรัพยากรนะใช้เงิน
ครับ อืมใช่ครับ
ใช้ชุดนักเรียนใช้อะไรเต็มไปหมดเลยอันนี้ไม่รู้ต้องคัดเปล่า <laughs> คือมันต้องใช้ทรัพยากรนะใช้เงินแล้วไม่ใช่ทุกคนจะไปเรียนได้ถูกไหม
อ่า ยังไม่นับคนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาอีก
ถูกต้องซึ่งการที่บอกว่าคุณเป็นใครก็ได้คุณมาเรียนได้วัยไหนก็เรียนได้ไม่มีวุฒิคุณก็มาเรียนได้แล้วเรียนเสร็จคุณไปเทียบวุฒิได้
อืม
เฮ้ยอันนี้คือคุณเปิดโอกาสให้คนไทยอีกเยอะมากที่ขาดโอกาส
อืม ครับ
เอาจริงเด็กเด็กชาวเขาเด็กต่างจังหวัดเก่งๆเยอะนะ
ใช่ครับ
แต่เข้าไม่ถึงระบบอะแล้วทำไงอะแต่เด็กในเมืองอะมีแม้กระทั่งเงินไปเรียนพิเศษถูกไหม
อืม อืมใช่ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสมันต่างกันอันนี้คือตัวจะเปิดโอกาสให้กับคนเก่ง
อืม
ที่ยังไม่ได้เข้าระบบ
ว้าวคุณตั้งครับและการได้คุณวุฒิจาก TPQI เนี่ยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยมันดีกับเรายังไงบ้างครับ
คือมันคิดได้ง่ายๆเลยว่าเวลาที่เกิดเรามี skill อะไรติดตัวมาเพิ่มใหม่อย่างหนึ่งอะไรที่เราไม่เคยมีแถมมีคุณวุฒิมามีใบ
ครับ
cert มามีคนมารับรองให้เราอะว่าเราเก่งเรื่องนี้
อืม อืม อืม
มันคือการเปิดโอกาส มันคือการเปิดประตูให้เรามีโอกาสไปทำอาชีพใหม่ๆงานใหม่ๆและโอกาสใหม่ๆที่มันจะเติบโตไปอีกจุดหนึ่งเลย
อืม อื ม อื
เพราะฉะนั้นของเหล่านี้มันไม่ใช่การเรามาบอกเองว่าเราเก่งอะไรแต่มีคนมารับรองว่าไอ้สิ่งเราพูดคือเรื่องจริง
ม ครับ อื
มันจะทำให้เรามีโอกาสที่สูงขึ้นครับ
ม โอเคครับ สุดท้ายแล้วคุณตั้งครับ ผมเชื่อแฟนรายการ 90% เนี่ยก็เป็นทั้งคนทำงานอยู่ในตลาดแรงงานเองแล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่ด้วยหลายคนเองก็อยู่ในอย่างที่ผมบอกก็อาจจะอยู่ในสภาวะที่รู้สึกว่าฉันจะต้องเรียนรู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วก็บางทีก็แอบเหนื่อยเนาะกับโลกที่มันหมุนเร็วมากเลยอยากจะให้ฝากคุณตั้งให้กำลังใจกับ
โอเค
เพื่อนๆแฟนรายการหน่อยว่าณวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้เลยในฐานะที่คุณตั้งเองก็เป็นผู้ประกอบการเองที่จะต้องทำงานร่วมกับคนทำงานในตลาดอยู่อยากให้กำลังใจกับคนกลุ่มนี้หน่อยครับ
ก็คือตอนนี้มันเป็นยุคการแข่งขันแหละ
ครับ
เนาะยิ่งโลกมันหมุนเร็วเนี่ยแล้วคนมันก็เข้าถึงข้อมูลได้มากขึ้นทุกคนก็เลยเก่งขึ้นเร็ว
ครับผม ครับ
เรียนรู้อะไรจากไหนก็ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถึงเวลาณตอนนี้ทุกคนก็คงจะต้อง upskill กันแหละ
อืม
หรือเราก็ต้องมา reskill กันหน่อย
ครับ
skill เก่าๆที่เราใช้มาถึงเวลาอัปเดต
อืม
ใช่ไหมเรื่องอะไรที่เราไม่เคยรู้อาจจะต้องมีกับยุคใหม่แล้ว
ครับ
เข้าใจว่าโลกหมุนเร็วแล้วบางครั้งมันตามไม่ทัน
อืม
ทีนี้เราตามใน Step ที่เราวิ่งไหว
คือ
ขอให้ตามเถอะแต่อย่าไปดูเลนคนอื่นมาก บางทีเราขับเลนเราช้าหน่อย
มันเปรียบเทียบเนาะใช่ไหมบางทีมันเกิดการเปรียบเทียบมันเลยท้อ
ใช่มันเกิดการเปรียบเทียบเราใช้ชีวิตคือตอนนี้เราใช้ชีวิตไม่ได้อยู่ในโลกความเป็นจริงอย่างเดียวโลกความเป็นจริงกับโลกโซเชียลมันเป็นโลกเดียวกันแล้วอ่ะ
อืมจริงครับ
แล้วเราก็มักจะดูอะไรที่คนอื่นเขาเอาอะไรมาให้เราดูแล้วรู้สึกว่าโอ้เขาไปถึงนั่นแล้วเราอยู่นี่เองซึ่งในความเป็นจริงไม่ใช่หรอกครับเราไม่ได้ต้องไปแข่งอะไรเราแข่งกับตัวเอง
ครับ อืม
เราแค่ทำให้ตัวเองดีขึ้นทุกๆวันตื่นมาแล้วทำอะไรดีๆตัวเองวันละนิดวันละหน่อยวันละนิดวันละหน่อยก็พอ ก้าวเล็กๆนะครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวพอถึงจุดหนึ่งวันหนึ่งเราจะเริ่มเห็นผลแล้ววันที่เห็นผลนั่นแหละมันจะเป็นวันที่เรารู้สึกว่าคุณค่าของเรามันสูงขึ้นที่ทำให้เราภูมิใจได้
โอ้โหนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนคงได้ความรู้ดีๆและแรงบันดาลใจไปนะครับในเรื่องของการ upskill reskill นะครับและไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ e-training การมี portfolio เป็นของตัวเองนะครับและการได้คุณวุฒิในการที่เราจะไป upskill ในการหางานในอนาคตนะครับที่สำคัญอย่าลืมเข้าไปลองใช้ EWE platform กันนะครับมันจะเข้ามาช่วยเราในเรื่องของทักษะแรงงานในโลกอนาคตได้อีกเยอะเลยสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณตั้งด้วยนะครับที่มาพูดคุยและให้ความรู้กับเรานะครับสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ